เพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam อีกรอบหนึ่งนะคะ คราวที่แล้วรีวิวคริต้ารีวิววิคริต้าไปใช่ปะไม่ได้รีวิวดิแค่เอามาอวดเนาะครั้งนี้ก็ไม่รู้จะเอามาอวดอีกหรือเปล่านะคะ เราได้ของจาก eBay มาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ palette eyeshadow จาก Manly นั่นเองนะคะ มันก็เราว่ามันก็เหมือนจะ palette แบบ Coastal Scent อะไรประมาณนี้เนาะแต่เราชอบอันนี้นะ เห็นแบบเสียงมันสีเนื้อแน่นอะไรอย่างนี้เราก็ถูกด้วย เราสั่งมา 12ดอล12.95 13 ประมาณ 13 ดอลลาร์เนาะคะ ก็ถูกอยู่เนาะแต่แบบเราประมูลมาได้เราไม่ได้สั่งนะคะ <laughs> ก็ถือว่าสั่งแล้วกันเนาะ อ่ะ เราแกะมาให้ดูเรายังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้แบบหมาดๆโอ้โหแบบ amazing amazing เนาะ ตื่นเต้นแทนนะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เราก็แต่งหน้าจัดมากเลยเนาะดูนี่ขนตา โอ้ผมนี่นั่งนั่งทำเองนะเละมาก ดูดิกิ๊บดำติดอยู่ จะหลุดแล้วกู แอบเต็มเต็มตัวหนึ่งสองสามไอ้ยะสีสวยแล้วเพิ่งได้ palette ครั้งนี้ครั้งแรกแนะหักมึงล้อเล่นกูใช่ไหมคุณสั่งมาดูสิ เฮ้ย เอานะไปซ่อมที่หลังก็ได้มั้งเออ เย่เข้าที่แล้วนะอย่าหักอีกนะลูกนะ แม่ไม่อยากเสียตังค์ฟรีๆ อ่ะ อันนี้อันที่หนึ่งเราสั่งมา24 124นะคะ เฮ้ย ดูดิแม่งสั่งมา มีตำหนิอยู่อะเนี่ย มีตำหนิสีส้มนะคะแหมแต่เรารู้วิธีซ่อมเนาะแบบ ไปอ่านมาแล้วก็ไม่รู้จะเป็นเคล็ดลับสำหรับคนอื่นหรือเปล่านะคะ เราไปอ่านมาเขาบอกว่าถ้าเอาแอลกอฮอล์อ่ะมาจุ่ม มาเทลงใส่ eyeshadow แค่หยดสองหยดมึงอย่าเทพรวดลงไปเลยนะเออ เดี๋ยวแม่งใครเทพรวดมามึงไม่ได้ซ่อมหรอกอุ้ยขอโทษค่ะคำหยาบเราหยดแอลกอฮอล์ไปสองสามหยดนะคะ แล้วก็แบบสองสามหยดแล้วก็เอาเหรียญเหรียญอะไรก็ได้อะมาขอบผ้าไว้แล้วก็ชุบชุบชุบนะคะ มันก็จะได้ eyeshadow เป็นเนื้ออัดเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราลองทำดู เอ้ย เราเคยทำไปแล้วดิทำสองครั้งได้ด้วย แต่ครั้งแรกใช้แรกๆมันจะเหม็นกลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึงอะเนาะ แล้วก็อันที่สองนี่เอามาให้ดูอวดชมหน้า แต่ว่าไอ้นี่แพ็กเกจจริงก็กองแกงมากเลยนะพลาสติกมันบางมากอะเมื่อกี้แบบเปิดนิดเดียวหักแล้วอีกหักอีกรอบไปแล้วกู นี่ เฮ้ยแต่มันวาววับ ใช้เป็นกระจกได้เลยอะนี่ส่องหน้าตัวเองได้ เออ เราเห็นไฟ เรามาถ่ายในห้องน้ำนะคะ รูปที่ถ่ายเราเซตที่แล้วเราก็ถ่ายในห้องน้ำเนาะถามว่าทำไมต้องห้องน้ำมันเล็กแล้วก็แสงสวยนะคะ แบบเราออกจากตอนแรกเราก็กะจะถ่ายแบบห้องข้างล่างอยู่หรอกที่มันเป็นดูทีวีอะแต่แบบมันมืด มีโคมไฟอยู่สองอัน แล้วคิดดูแสงมันจะเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะ ให้อวดไปลมโฉม นี่สองอัน เราคงได้ใช้กันในเร็วๆนี้ ไม่น่าแตกเลยอะเฮ้ย นี่นะคะ ก็มีแค่นี้ที่จะมารีวิว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเพิ่งทาเล็บก่อนอัดวิดีโอแค่ไม่กี่นาทีเนาะ เมื่อตอนบ่ายๆแล้วก็บอกไปแล้วใช่ป่ะว่า ตอนที่เราไม่ทาโลชั่นอะคัน ตอนที่เราไม่ทาโลชั่นออกไปข้างนอก ตอนหิมะตกมันจะเป็นอย่างไร แห้งกร้านแตกลายงานี่นะคะ ยังเดี๋ยวไว้ค่อยแก้ทีหลัง แก้เหรอ อันนี้ไม่ได้รอยแผลแต่อย่างใดนะคะ เราไปทดลองอายไลเนอร์ที่ห้างมา แล้วขัดสบู่ลบไม่ออก เยี่ยมอายไลเนอร์ดี เดี๋ยวบอกยี่ห้อก็ได้ที่เราไปลองอันเนี้ย ยี่ห้อลอแรกลอแรกถูกป่ะไม่รู้ LO อะไรไม่รู้อะค่ะ แต่แบบเอ้ยดีจริงนะแบบเขียนแห้งเร็ว แห้งเร็ว ล้างไม่ออก <laughs> ล้างไม่ออกราคา 30 กว่าเหรียญ ไปไกลๆไป 30 กว่าเหรียญแหม ก็ไม่มีอะไรแล้วเนอะ อวดผมหน่อยเพิ่งถักเปียผมตัวเองครั้งแรกอะอย่างเงี้ย เฮ้ยสวยป่ะ นี่ เละไม่น่ามีกิตตามโผล่เลยงานสวยนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะไปแค่นี้ก่อนละกัน บ๊ายบาย